มึงใหญ่จริงนะไอ้สันธนะ วันนี้กูท้ามึง ถ้ากู ขึ้นเวทีนะ มึงอยู่ได้เกิน1 นาทีนะ กูยอมกราบตีนมึง100 บาทเอาขี้หมาก้อนเดียวว่าผมผลักมันลงเบาๆก็ล้มแล้ว เมื่อวานนี้หมามึงเก่งจังข้างบนพอมาข้างล่างเฮ้ยกันไว้กันไว้แล้วทำเป็นยิ้มเยอะโถ่สไตล์นี้ทำไมจะไม่รู้นะ ตอนนี้มึงก็มาทำเป็นพูดเรื่องกฎหมายอาจจะมาฟ้องใครนั่นนี่ฟ้องอาจจะฟ้อง กลับมาเรื่องใช้กฎหมายละสมัยก่อนมึงไม่เห็นใช้ละ สมัยก่อนมึงพูดดีจังเลยมึงพูดเก่งจังทำท่าทางอันธพาลนี่ใช่ไหมมึงอะไอ้สันธนะ มึงสะดวกเมื่อไหร่เนี่ยวันเวลาไหนเนี่ย มึงช่วยบอกชูวิทย์ด้วย นะ มึงไม่ต้องเลย มึงและสื่อต่างๆเนี่ยขอโทษทีนะเมื่อเช้าเนี่ย โทรหาผม จะเอาผมไปปะทะ ผมบอกอะไรรู้ไหมคุณรับไหวเหรอ สถานีคุณรับไหวเหรอ เพราะอะไร เพราะมันจะพัง เพราะว่าผมเนี่ยเปิดศึกไอ้นี่เนี่ยผมเรียกมาไอ้เด็กวานซืน มึงใช่ไหมล่ะที่มึงถูกไล่ราชการใช่ไหมที่มึงทำตัวแบบนี้ใช่ไหมที่เขาไปจับมึงมึงก็ว่านู่นว่านี่คุณเข้าใจไหมไอ้นี่ใช่ไหมอยู่สนามมวยทำเป็นมาเฟียนะทำเป็นนู่นเป็นนี่ อายุมันก็คงไม่น้อยกับไม่มากไม่น้อยกับผมหรอกรุ่นกับผมนี่แหละนะ เป็นในร้อยไม่ใช่เหรอเคยเรียนในร้อยรู้จักรุ่นนั้นรุ่นนี้นะมึงใหญ่จริงเนี่ยเหรอ มึงใหญ่จริงนะไอ้สันธนะ วันนี้กูท้ามึง ถ้ากู ขึ้นเวทีนะ มึงอยู่ได้เกิน1 นาทีนะ กูยอมกราบตีนมึง เอาไหม อยู่เกินแค่1 นาทีพอนะ แต่ผมจะไปทำ บนเวที ผมทำได้คุณดูสารรูปมันนี่ มันหมูตอนชัดๆผมไม่อยากโชว์ตัวผมนะ แต่ผมเนี่ยบอกก่อนว่าผมพร้อม เรื่องร่างกาย นะ และผมพร้อมทุกอย่าง ว่ามาเลย ไม่ต้องขั้นถึงขนาดว่าวางมวยแล้วก็ไปจัดโปรโมเตอร์ไปชกกัน ผมไม่จำเป็นต้องไปสร้างราคาให้มันหรอกครับ ราคามันไม่มี แค่ผมรู้ฟอร์มมันแล้ว เมื่อวานฟอร์มข้างบนชั้น3ทำเป็นแอคอาร์ตเขาบอกว่ากูอยู่นี่พอลงมาเอาจริงเฮ้ยกันไว้กันไว้เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นยิ้มทำเป็นอะไรปะโถ ผมรู้แล้วไอ้ตายอย่างนี้ ตายอย่างนี้มันหมาเห่าเห่าอย่างเดียวเห่าแต่ไม่กัด